สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ครับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ Fullfillpark นะครับราชบุรีที่นี่คือสนามกีฬาเอ็กซ์ตรีมครับมีหลาย ๆ ประเภทครับแล้วก็เป็นสนามที่ได้รับการคัดเลือกให้ใช้แข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 ที่ราชบุรีเกมด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันว่า บรรยากาศสนามภาพสนามความสนุกสนานของเด็ก ๆ ที่มาเล่นกันจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมมาเลยครับเดินนำมาเลย
การมาของผมในวันนี้นอกจากจะได้เห็นทักษะความสามารถของน้องๆเยาวชนแล้ว ยังได้คุยกับพี่เต๊ะอภิชัตรัตนิน อุปนายกสมาคมกีฬาเอ็กซ์ตรีมด้วย ไปคุยกับพี่เต๊ะกันเลยครับ
ครับตอนนี้ครับอยู่กับพี่เต้ครับอภิชัตรัตนินครับสวัสดีครับพี่เต้ครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับว่าภาพรวมของการแข่งขันกีฬา เยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 ครั้งนี้น้องๆสนุกขนาดไหนครับบรรยากาศเป็นไงบ้าง
โอ้เยี่ยมเลย เราก็เริ่มมาเรื่อยๆนะฮะตอนนี้เยาวชนเนี่ยจำนวนเท่ากับกีฬาแห่งชาติแล้วนะฮะปีนี้มา
อืม
37 จังหวัด 370 กว่าคน
อ่า
นะก็ถือว่าดีมากมีการสนับสนุนในระดับครอบครัว
ครับ
ของแต่ละจังหวัดนะฮะ
อ่า
extreme นี้เมื่อก่อนนี้เป็นกีฬาขัดใจแม่เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้เป็นกีฬาของลูกแม่ไปแล้ว
อ่า
นะคุณพ่อคุณแม่มาเชียร์กันเยอะเลยนะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าทีมชาติเรานะตอนนี้ก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมครับก็อย่างตอนนี้เรามีqualify
ครับผม
โอลิมปิกปารีสกันปีนี้น้อง
ครับผม
ST น้องผู้หญิงของเราสเก็ตบอร์ด ติด โผ ที่จะ qualify ไปโอลิมปิก
มีโอกาสมีความหวัง
โอ้มีความหวังมากเรานี่ทีแรกไม่ได้มองน้องเลย
อ่า อ่า ครับผม
นะเพราะน้องเพิ่งเล่นมา2 ปีเอง
อ่า
นะครับแล้ว2 ปีที่แล้วนี่น้องยังอยู่รุ่นสมัครเล่นอยู่เลย
อ่า
นะครับ ส่งไปเมืองนอก2 ครั้งอันดับขึ้นมาเป็น38โลก
อืม
โอ้จาก200กว่าคนนะยอดฝีมือ200กว่าคนน้องบีทเข้ามาได้38 ทีนี้น้องจะแข่งอีก2
อืม อืม
สนามเอาชนะอีก9 คนก็เข้าโอลิมปิกแล้ว
อืมก็ถือว่า
ก็ถือว่า
โอกาสและความเป็นไปได้มีสูง
ครับเป็นไปได้สูงมากแล้วก็เป็นครั้งแรกในช่วงเวลาสั้นๆ
นะครับ อืม
ก็ทำให้สมาคมกลับมามองภาพโดยรวมว่าโอลิมปิกทุก4 ปีเนี่ยเราเคยเตรียม Road to Tokyo Road to Paris เราก็ ค่อนข้างธรรมชาตินะครับว่าตามกระแสตามฝีมือที่มาแต่ตอนนี้ต้องเปลี่ยน
อ่า
ต้องเป็น mission หรือว่าเป็นภารกิจที่จะต้องสร้างเยาวชนรุ่นเด็กอย่างตอนนี้เราก็มีเก็บตัวน้องๆเยาวชนที่เราเรียกว่า Road to LA
อ่า
นะครับก็ ตอนนี้ประมาณอายุ
อืม
12 ก็28ก็อีกก็พอดีประมาณ
อืม
18 นะครับก็จะพีคพอดี
ครับผม
การกีฬาเดี๋ยวนี้ต้องดูอย่างนั้นเพราะว่าแชมป์โลกที่โตเกียวนี้ก็ 12 13 กันทั้งนั้นนะฮะเดี๋ยวนี้เพราะฉะนั้นจะบอกว่ายังเด็กยังมีเวลาอีกนานนะไม่ใช่ละนะเดี๋ยวนี้ 16 17 นี้เริ่มพีคแล้วนะครับ
ครับผมการทำงานของสมาคมหลักของเรากับในส่วนภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดต่างๆในภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ถือว่ามีดาวรุ่งอยู่มากมายเรามีโครงการยังไงในการที่จะรับเข้ามาเพื่อที่จะผลักดันแล้วก็ปั้นต่อเพื่อทดแทนรุ่นพี่ในแต่ละ generation นะครับ
ครับก็เป็นจุดประสงค์ของท่านนายกนะ ตอนนี้ที่จะกระจายความเจริญไปสู่ภูมิภาคจริงๆเรามี circuit ประเทศไทยเนี่ยมาหลายปีแล้วนะฮะปีนี้ก็เป็นปีที่10แล้วที่เราตระเวนแล้วก็หาดาวรุ่งต่างๆนะครับให้โอกาสน้องๆที่อาจจะไม่มีโอกาสมากรุงเทพก็ได้ไปคัดกันแต่ปีนี้ตั้งแต่ปีนี้ต่อไปเรามีเฟส2ก็คือหมายความว่าเราจะอยู่ในเฟสที่เราพัฒนาชมรมจังหวัดให้ขึ้นมา ทัดเทียมกับกรุงเทพนะครับก็อย่างสังเกตตอนนี้นะฮะนี่ราชบุรีนะครับเนี่ยไม่ใช่กรุงเทพนะฮะ
อ่า
ราชบุรีมีสนามระดับอินเตอร์ระดับนี้นะครับแล้วกาญจนบุรีเชียงใหม่ ขอนแก่น หาดใหญ่นะฮะตอนนี้กำลังพัฒนาขึ้นมาเป็นศูนย์รวมของกีฬา extreme ครับแล้วก็สามารถ ที่จะเป็นเจ้าภาพ ระดับนานาชาติได้ด้วยนะครับก็ถือว่ามีการสนับสนุนดีในภาครัฐและเอกชนของภูมิภาคเลยครับ
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีนะครับตอนนี้รอบๆตัวผมเนี่ยเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับเต็มไปหมดเป็นเสียงของนักกีฬาสเก็ตบอร์ดตัวน้อยนะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่คึกคักมากแล้วก็เป็นกีฬาที่ได้รับกระแสตอบรับอย่างดีจากเด็กๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับมีอะไรจะสื่อสารไปถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองให้
เปิดใจให้บุตรหลานมาลองเล่นกีฬาชนิดนี้กันครับ
ครับก็กีฬา extreme นี่หลายท่านมองว่าเป็นกีฬาอันตรายกีฬาชาวแก๊งกีฬาใต้ดินหรือเปล่าไม่ใช่แล้วนะครับเดี๋ยวนี้เป็นกีฬาโอลิมปิกแล้วก็กีฬาเรานี่บรรจุในโอลิมปิกแบบถาวรด้วยหมายความว่าทุกครั้งที่มีกีฬาโอลิมปิกจะมีกีฬาเราอยู่ในนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นทั่วโลกเนี่ยได้รับการยอมรับแล้วนะครับอยากจะให้ท่าน
ครับ
คุณพ่อคุณแม่นะฮะผู้ปกครองเปิดใจบุตรหลานของท่านอาจจะเล่นกีฬาประเภททีมอาจจะไม่เก่งนะ ลองให้เขามาเล่นสิ่งที่เขาชอบนะฮะเนี่ยเด็กๆ11 12เดี๋ยวนี้ทำฝีมือทำชื่อเสียงให้จังหวัดไปแล้วนะครับ
โอเคครับก็ถือว่าเป็นการสื่อสารนะครับจากพี่เต๊ะนะครับไปถึงน้องๆและคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าปิดเทอมแบบนี้ลองไปเล่นกีฬา extreme ดูนะครับไม่ได้อันตรายไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับสามารถที่จะฝึกพื้นฐานได้
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่แน่นะครับลูกของท่านอาจจะได้เป็นนักกีฬาทีมชาติคนต่อไปวันนี้ขอบคุณพี่เต๊ะเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
คุยกับพี่เต๊ะอุปนายกสมาคมกันแล้ว เรามาคุยถึงความพร้อมของน้อง ST เด็กหญิงวรีรยาสุขเกษมกันครับว่ามีความพร้อมขนาดไหนในการที่จะบินไปชิงตั๋วโอลิมปิกเชิญชมครับ
ก็เจอกันอีกแล้วครับกับน้อง SC ครับวริยาสุขเกษมครับตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวครับไปลุ้นตั๋วโอลิมปิกกัน SC สวัสดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างมาดูสนามที่ Fullfillpark รู้สึกไงบ้างชอบไหม
ก็ชอบมากเลยค่ะ มันเป็นแบบ มันเหมือนเป็นเหล็กมาตรฐานที่ทุกคนต้องเล่นได้อยู่แล้ว แล้วก็ดูจากทุกคนแล้วก็ น่าจะเล่นสบายอยู่นะ
สบายอยู่นะโอเคได้ลองเล่นแล้วเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกมันดีค่ะ
นี่ครั้งแรกใช่ไหมที่มาที่นี่
มาหลายครั้งแล้วค่ะ
มาหลายครั้งแล้วโอเคก็ถือว่าเป็นสนามที่ได้มาตรฐานได้รับการยอมรับจาก SC นะครับวริยาสุขเกษมนะครับตอนนี้ฝึกซ้อมเป็นไงบ้างเตรียมตัวจะบินไปเมืองจีนใช่ไหมไปเมืองอะไรนะปักกิ่ง
ใช่ เซี่ยงไฮ้ค่ะ
เซี่ยงไฮ้ไปวันที่เท่าไหร่
ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
โอเคแต่ว่าก็เราก็ พร้อมเต็มที่ซ้อมเต็มที่
ค่ะ
ตอนนี้ร่างกายสมบูรณ์ไหมมีบาดเจ็บตรงไหนไหมสมบูรณ์นะ
สมบูรณ์ค่ะไม่มีค่ะ
สมบูรณ์นี่คือหมายถึงอ้วน
สมบูรณ์ไงก็แบบไม่เออ
แข็งแรงสมบูรณ์ไงนะ โอเคโอเคแล้วตอนนี้คือปิดเทอมแล้ว
พี่เทอมอยู่ค่ะ
ปิดเทอมอยู่ครับตอนนี้ก็ซ้อมเต็มที่ซ้อมทุกวันเลยไหม
ซ้อมทุกวันค่ะ
โอเคครับก็ นี่เป็นตัวความหวังนะ จากพี่เต๊ะเมื่อกี้ลุงเต๊ะเนี่ยยังชมเลยว่าเล่นสเก็ตบอร์ดมาได้ไม่นานก็สามารถที่จะทำผลงานได้อย่างเหนือความคาดหมาย ย้ำอีกทีนึงเดี๋ยวแฟนๆที่เคยดูเทปนี้เทปแรกตอนนี้อายุ
12ค่ะ
12นะเล่นมาตั้งแต่อายุ
7 ขวบ
โอเคก็ถือว่า พัฒนาการดีตามลำดับ การไปแข่งที่เซี่ยงไฮ้นี่เตรียมตัวยังไงบ้าง
ส่วนตัวก็คิดว่าจะเอาท่าไปมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะเอาท่าที่ตัวเองมีเข้า big section ให้หมดเลย
โอเคมีเขาเรียกว่าปล่อยของให้เต็มที่
ใช่ แงะของมาจะมีเท่าไหร่ก็แงะออกมาให้หมด
โอเค <laughs> โอเคอ่ะ
แต่ว่าถ้าใช้มือมือไม่ได้ใช้แฉลงงัดเอา
<laughs>
อ่ะมีอะไรอยากจะถึงตอนนี้เริ่มมี FC เริ่มมีแฟนคลับแล้วมีอะไรอยากจะฝากไปถึงแฟนคลับให้เขาช่วยติดตามเป็นกำลังใจเราด้วย
ก็ ในการแข่งเซี่ยงไฮ้ที่จะถึงนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะทุกๆคนเลย ถ้าไม่มีกำลังใจแม้แต่คนเดียวไม่มีคนอยู่ในไลฟ์สด หนูจะกลับไปจิกหัวถึงบ้านเลยกลับไปเผาบ้านด้วยบ๊ายบาย
ทำไมโหดขนาดนี้โอเคก็ขอให้โชคดีวันนี้ขอบคุณครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปซ้อมโชว์หน่อย
บ๊ายบาย
นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวของกีฬาสเก็ตบอร์ดทีมชาติไทยนะครับที่ยังมีความหวัง ในการที่จะคว้าโควต้าโอลิมปิกหญิงคนแรกของไทยนะครับจากน้อง ST ก็อย่าลืมส่งกำลังใจไปให้เธอด้วยครับ ช่วงหน้าครับผมจะพาท่านผู้ชมไปชมความสำเร็จของ ทีมนักกีฬาเรือใบคนพิการไทยกันที่ไปคว้าแชมป์มาจากการแข่งขันที่ประเทศฮ่องกงครับ
NBT 2 HD เอาใจแฟนฟุตบอลไทย ถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลไทยลีก 2 รอบเพลย์ออฟ 4 ทีม เพื่อหาทีมสุดท้ายที่จะเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดของประเทศ ฟุตบอลไทยลีก 2 รอบเพลย์ออฟนัดที่ 2 อาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคม เวลา 18 นาฬิกา ม้านิลมังกรระยอง FC เปิดสนามกีฬากลางจังหวัดระยอง ต้อนรับนักรบอโยธยา อยุธยายูไนเต็ด ทีมไหนจะคว้าตั๋วใบสุดท้ายเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก ต้องติดตาม NBT 2 HD บอลนอกแค่สะใจ บอลไทยอยู่ในสายเลือด
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับครูยอดครับสุภกิจด้วงเงินซึ่งท่านเป็นผู้ฝึกสอนนะครับทีมนักกีฬาเรือใบคนพิการไทยนะครับสวัสดีครับครูยอดครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถามถึงทีมนักกีฬาทีมนี้หน่อยว่าเขามีการรวมตัวมีจุดกำเนิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ครับสำหรับทีม เรือใบคนพิการชมรมเรือใบคนพิการของแห่งประเทศไทยนะครับ มันเริ่มต้นมาจากคุณปีเตอร์แจคอบ
ครับ
นะครับเขาเป็นคนริเริ่มก่อตั้งชมรมขึ้นมาเมื่อก่อนหน้านี้ ก็ ก่อตั้งขึ้นมาที่รู้สึกว่าที่พัทยา
ครับ
นะครับสักประมาณผมไม่แน่ใจตัวเลขอาจจะประมาณ9 ปี 8 ปีอะไรอย่างเงี้ยครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ย้ายมาที่ภูเก็ต พอย้ายมาที่ภูเก็ตเนี่ยเขาก็มาตั้ง ก็ยังทำดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นชมรมเรือใบผู้พิการแห่งประเทศไทยแล้วก็มาเริ่ม ที่ภูเก็ตที่ภูเก็ตเนี่ยก็จะตั้งอยู่ที่ Royal Phuket Marina นะครับเราก็มีเรือสำหรับผู้พิการเนี่ยประมาณ6ลำ นะครับแล้วก็มีนักกีฬาเนี่ยก็มาจาก สมาคมคนพิการจังหวัดภูเก็ต แล้วก็ที่อยู่ในชมรมหรือคนที่เขาสนใจที่อยากจะมาเล่นอะไรเงี้ยเราก็เปิดรับทุกท่านเลยที่อยากเข้ามาร่วมทีมอยากมาเล่นเรือใบอยากมารู้จักกับกีฬาเรือใบอย่างนี้ครับ
กีฬาคนพิการในแต่ละชนิดเนี่ยเขาก็จะมีแบบการแบ่งคลาสความพิการ
ครับ
แขนมั่งขามั่ง สายตามั่งหูมั่งอะไรเงี้ยครับอย่างกีฬาเรือใบคนพิการเนี่ยเขาแบ่งคลาสกันยังไงครับ
แต่ก่อนหน้านี้ครับในพาราลิมปิกเนี่ย เขาก็จะมีการแบ่งคลาสแบบนี้ครับแล้วก็มันจะมี rate ของผู้พิการที่แบบพิการแขนพิการขาพิการทางสมองพิการทางสายตา แล้วก็แบ่งเป็นแบ่งย่อยๆเต็มเลย
อ่า รายละเอียดเยอะมากคนกีฬาคนพิการเนี่ย
รายละเอียดเยอะมากครับแล้วก็พาราลิมปิกของเรือใบเนี่ยมันมีแข่งครั้งสุดท้ายเนี่ยที่ริโอ โอลิมปิกที่ริโอ
อืม ที่โตเกียวไม่มี
ที่โตเกียวไม่มีครั้งสุดท้ายเนี่ยมันจัดที่ริโอ2016มั้งครับ
ครับครับ
แล้วพอจบครั้งนั้นเนี่ยก็ไม่มีพาราลิมปิกของเรือใบแล้ว
อืม
แต่ผมเนี่ยเพิ่งไปประชุมกันกับของ World Sailing ที่เขาจัดเนี่ย
ครับ
ต่อไปเนี่ยครับเขาจะไม่ใช้คำว่า Para Sailing แล้ว เขาจะใช้คำว่า Inclusive หรือ Inclusion Sailing คือหมายความว่าต่อไปเนี่ยเรือใบผู้พิการเนี่ยจะสามารถเอานักกีฬาปกติ เข้าไปประกบ และแข่งด้วยกันกับนักกีฬาผู้พิการได้เลย
ก็คือลงเรือทั้งคู่เลย
ลงเรือทั้งคู่
คนปกติหนึ่งคน
ใช่
คนพิการหนึ่งคนก็คือแข่งไปเลยก็คือ
ใช่ แข่งไปด้วยกันเลย
ถ้าชนะก็คือได้เหรียญคู่กันเลย
ได้เหรียญด้วยกันใช่ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าอย่างตอนนี้เขาได้เริ่มต้นแล้วเริ่มต้นในทางยุโรปหรือว่าทางอเมริกานะครับเขาก็จะเริ่มมีการแข่งเป็น inclusive แล้วก็เป็นลักษณะแบบนี้เหมือนในรายการใหญ่ๆในเรือใบของที่เขาระดับโลกเลยเนี่ยอย่างพวกแบบ SailGP หรืออย่าง อเมริกาคัพที่เป็นงานที่ใหญ่เขาก็เอานักกีฬาผู้พิการเนี่ยเข้าไปแจมด้วยแล้วก็เอานักกีฬาที่แบบระดับ top ของโลกเลยเอามาเล่น เอามาคู่กันแล้วเขาก็จะพยายามผลักดันให้มันเป็น
มาคู่กัน อ่า
way เนี้ยเพราะว่าปัญหาคือเขาต้องการลดไอ้เรื่องแฮนดิแคปพวกนี้ครับ
อืม
เพราะว่าพอมันมีแฮนดิแคปมันเยอะมากมันหลายโอ้โหคนนี้
รายละเอียด เพราะ
พี่ใช่
เวลาจะจัดมันก็ยุ่งยากไปอีกอ่า
ใช่ คือทาง organize คนจัดเนี่ยเขาบอกว่ามันมีปัญหาเรื่องที่จะทำให้มันแฟร์ที่สุดเนี่ย
อ่า อืม
เพราะมันยากมาก
เพราะว่าคนพิการแต่ละคนเนี่ยเขาก็แตกต่างกันไปมีรายละเอียดแล้วก็ถ้าบางคนจะมองว่ามันไม่เท่ากันก็ประท้วงกันไม่จบไม่สิ้น
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับนั่นก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเขาถึงจะมาเปลี่ยนเป็นแบบ inclusive sailing
อื ม
ซึ่งไองานที่ผมไปแข่งมาเนี่ยก็เป็
ครับ
น inclusive เหมือนกันซึ่งเป็นครั้งแรกในเอเชีย
อืม
ที่เป็นเพราะว่าเป็นนโยบายของทาง World Sailing ที่จะเปลี่ยนการแข่งขันให้มันเป็นจาก Para Sailing เนี่ยให้มันเป็นแบบ inclusive กันครับ
โดยปกติเนี่ยครูยอดก็จะเป็น ครูแล้วก็มีลูกศิษย์ซึ่งเป็นนักเรียนเป็นเด็กๆเป็นประชาชนทั่วไปอยู่แล้วก็เป็นคนปกติแต่ว่าการที่เรามาเป็นครูฝึกให้กับนักกีฬาคนพิการเนี่ยเราจะต้อง adapt ต้องดัดแปลงต้องประยุกต์ต้องมีเทคนิคมีอะไรแตกต่างจากเด็กๆปกติทั่วไปเยอะไหมครับ
อืม อืม โอ้โห แตกต่างเยอะเลยครับ
อืม
แต่ปกติผมเป็นโค้ชนักกีฬาทั่วไปใช่ไหมฮะ ก็เรา ผมเนี่ยโค้ชผมไม่ต้องเตรียมเรือให้เขา
อืม
เพราะนักกีฬาทุกคนต้องเตรียมเรือเอง
ก็เป็นหน้าที่เขา
ต้องเป็นหน้าที่เขาแต่นักกีฬาผู้พิการไม่ใช่
อืม
โค้ชต้องเป็นคนทำ
เป็นหน้าที่ของเรา
ต้องเป็นหน้าเพราะว่าเขาวีลแชร์
เขาทำอะไรไม่ได้
เขาทำอะไรไม่ได้ <laughs> มันก็เลยต้องเป็น โค้ชเนี่ยต้องเป็นคนไปทำ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ในเรื่องของการลงเรือ การแตกต่างกันเยอะเลยครับอย่างเช่นการลงเรือเนี่ยปกติเราก็เอาโอเคนักกีฬาลงเราก็ขับเรือยาง
อืม ครับ
แต่พอเป็นผู้พิการเนี่ยไม่ได้เราต้องไปดูให้เขาลงการลงก็ไม่ใช่แบบ
อา
สถานที่ชายหาดนี้ก็ลงไม่ได้มันต้องมีสะพานมีพันทูน
ต้องมีสะพาน อา
แล้วก็มีอุปกรณ์ที่บางคนถ้าบางคนพอเดินได้ก็โอเคก็ยังขยับแต่บางคนเดินไม่ได้เลย
<chuckles>
ก็ต้องเข็นวีลแชร์ไปข้างเรือแล้วก็ต้องมีอุปกรณ์ที่เป็นเหมือนเป็น
อา ครับ
harness ยกตัว
ครับ
ยกขึ้นแล้วก็วางลง
ก็จะมีรายละเอียดมากกว่ากีฬาปกติทั่วไป
เราก็ต้องใช้เวลาในการเต
อืม
รียมการลงน้ำมากกว่า
อืม อืม
จบการแข่งขันกลับมาที่ฝั่งก็ต้องใช้เวลาในการ
อืม
กว่าจะเซตนักกีฬากลับขึ้นมาบนฝั่งก็ต้องใช้เวลาครับรายละเอียดก็หลายอย่าง
แล้วทักษะในเรื่องของกีฬาเนี่ย ของทีมเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนักกีฬาทีมเรา
ทักษะก็ทำได้ดีนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเขาเริ่มเล่นเรือใบ ในภูเก็ตมาประมาณ 4-5 ปีแล้ว
อ๋อคือมีพื้นฐานอยู่แล้ว
มีก็เขาเพราะว่าคุณปีเตอร์ก็มาเปิดที่นี่ก็ 5-6 ปีที่แล้วใช่ไหมครับ
อืม อาครับ
เขาก็เริ่มเล่นกันมา
อา
มีประสบการณ์มีความคล่องตัวอยู่แล้วแล้วก็รู้ในหลักการเบื้องต้นว่าทำยังไงให้เรือวิ่ง
ครับ
แต่ผมเนี่ยเข้าไปช่วยในเรื่องของเทคนิค
อืมไปเสริม
ในเรื่องของแท็กติก
ครับ
เรื่องของ การแข่งขันที่กฎกติกาที่มันเข้มข้นมากขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
โอเคก็และล่าสุดเนี่ยได้ไปแข่งรายการอะไรมาด้วยครับได้เห็นได้เหรียญได้รางวัลกันมาด้วย
ล่าสุดเนี่ยเป็นงานชื่อว่า งาน Southeast Asian Parasailing Championship
ครับ
ครับก็เป็นเหมือนงานชิงแชมป์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะครับซึ่งก็มีประเทศเข้าร่วมเนี่ยประมาณ6ประเทศ
ครับ
มีจีนฮ่องกงมาเก๊าฟิลิปปินส์นิวซีแลนด์แล้วก็ไทยแลนด์
อืม
นะครับซึ่งเราก็ทำผลงานได้ดีเราลงแข่งในรุ่นฮันซ่า303เป็นเรือที่เล่น2คน
อืม อา
ครับก็มีผมเนี่ยเพราะว่างานนี้มันเป็น inclusive
ครับ
ซึ่งสามารถให้ผู้ไม่พิการเข้าไปเล่นกับผู้พิการได้ซึ่งทุกๆประเทศทุกๆชาติก็จะทำแบบนี้ก็จะมีโค้ช
อา
แล้วก็มีนักกีฬาเข้าไปเล่นด้วยกัน
อืมสุดท้ายเนี่ยอยากจะให้ครูยอดเนี่ยได้ฝากขอกำลังใจท่านผู้ชมทางบ้านเชียร์นักกีฬาไทยด้วยครับ
ครับ ก็ขอฝาก ท่านผู้ชมนะครับช่วยเชียร์นักกีฬาผู้พิการของจังหวัดภูเก็ตและของประเทศไทยเนี่ยครับเพราะว่าเราก็พยายามผลักดันแล้วก็พยายามส่งเสริมให้น้องๆผู้พิการเนี่ย ได้เข้ามาเล่นกีฬาแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มีความสามารถนะครับมีความสามารถที่จะทำอะไรได้เหมือนคนปกติทั่วไปแล้วก็ให้เขาเนี่ยรู้สึกภาคภูมิใจ แม้ว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาจะผิดปกติแต่เขาก็สามารถทำทุกอย่างเหมือนคนปกติได้แล้วก็อาจจะทำได้ดีกว่าคนปกติด้วยซ้ำก็ขอให้ทุกท่านมาให้กำลังใจนะครับแล้วก็ที่หมดหวังอยู่ก็ดูน้องๆเป็นตัวอย่างก็อาจจะเอามา adapt กับตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผม ได้ยินครูยอดพูดอย่างนี้นะครับเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับก็คงจะอยากไปทำความรู้จักกับพวกเขากันแล้วนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปที่รอยัลภูเก็ตมารีน่าไปทำความรู้จักกับพวกเขากันแต่ช่วงนี้ต้องขอบคุณครูยอดเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับหนึ่งในทีมนักกีฬาเรือใบคนพิการทีมชาติไทยนะครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านไอโซล่าครับในภายในบริเวณรอยัลภูเก็ตมารีนาที่วันนี้ให้ความอนุเคราะห์นะครับแล้วก็ใจดีเอื้อเฟื้อสถานที่เผื่อแผ่แล้วก็ผมก็เลยได้มีโอกาสมานั่งทำความรู้จักแล้วก็พูดคุยกับ น้องนัทแล้วก็คุณแม่หนิงนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
โอเควันนี้บรรยากาศดีร้านสวยมากนะครับเราจะได้คุยกันแบบชิวๆน้องนัทนี่ เป็นนักกีฬาเรือใบคนพิการ เล่นกีฬาเรือใบมากี่ปีแล้วครับ
3 ปีแล้วค่ะ3
3 ปีแล้วปีนี้6 7 6 6 6 5เล่นมาตั้งแต่ปี 2565 ถูกไหมครับ จุดเริ่มต้นของการที่เรามาลองเล่นกีฬาเรือใบ มาเป็นนักกีฬาเรือใบเนี่ย มีจุดกำเนิดยังไง
จุดกำเนิดของมันก็คือ มันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่หนูป่วยเป็นโควิด
เป็นโควิดมาแล้วด้วยเป็นคนมีประสบการณ์ <laughs> โอเค
ใช่ค่ะ <laughs> เป็นโควิดรอบแรกเลย
ครับ
แล้วก็ ก็มารักษาตัว
ครับ
กับคุณแม่
ครับ
ก็ฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
ร่างกายก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ พอเริ่มหาย ก็ออกกำลังกายทุกเย็น
ครับ
ตอนเย็น
อืม
ก็เดินไปเรื่อยๆ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีมาเห็นก็คือคุณลุงสันติ
ครับ
มาเห็น ก็ได้มาชักชวนให้เข้ามาเล่นกีฬาเรือใบ คนพิการ ตอนนั้นหนูก็อยู่บ้านเฉยๆ
อืม
ก็คือไม่ได้รู้ว่ามันมีกีฬาประเภทนี้อยู่ด้วย
อืมอืมอืม
แล้วก็ คือก็สนใจค่ะแต่ก็ไม่ได้ศึกษาลึกขนาดนั้นว่า มันมีอยู่ด้วยเหรอ จนกระทั่งได้มาเห็นพี่ๆเขาเล่นกัน ก็สนใจอยากจะเล่นลองเล่นดูบ้าง ก็พอเล่นแล้วก็สนุกดีก็เลย เริ่มเล่นต่อไปเรื่อยๆตั้งแต่ครั้งแรกแล้วก็มาจนถึงตอนนี้ค่ะ
โอเค ถามเหรียญที่อยู่ในคอก่อนตอนนี้ขออนุญาตโชว์เหรียญโชว์กล้องเลยเอาเหรียญโชว์กล้องเลยนี่คือเหรียญอะไรครับ
นี่ค่ะ อันนี้เป็นเหรียญทอง
เหรียญทองเลยนะแต่ว่าจะมีความพิเศษหน่อยนะครับเหรียญทองการแข่งขันกีฬาทั่วไปที่เราเห็นมาเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นแบบโลหะ อันนี้เป็นเหรียญไม้
ใช่ค่ะ เป็นไม้ค่ะเป็นไม้
นะ คอนเซปต์เขาอ่ะทำไมก็ถึงเลือกใช้ไม้มาทำเหรียญรางวัลให้นักกีฬา
น่าจะเกี่ยวกับการรักโลกด้วยค่ะอนุรักษ์
เหรียญนี้ไปได้ที่ประเทศ
ฮ่องกง
ฮ่องกงมานะครับ
แข่งในเรือประเภทไหนเอ่ย
ฮันซ่าค่ะ
ฮันซ่าเรือฮันซ่านี่ลงไปกี่คน
เรือฮันซ่าของหนูที่แข่งกันเนี่ยเป็นฮันซ่าคู่
คู่แสดงว่าเราจะต้องมี
มีโค้ชลงไปด้วยอีกหนึ่งคน
อ๋อมีโค้ชลงมาด้วยโค้ชคือ
โค้ชคือผู้สอนหนู
แกชื่ออะไรโค้ช
ครูยอดค่ะโค้ชยอด
อันแน่ครูยอดนี่เองนะครับครูยอดคนที่เราสัมภาษณ์กันเมื่อวานนี้ไปหาครูยอดมาแล้วแต่ครูยอดเนี่ยก็อุบไว้ไม่ได้บอกว่าเขาลงหรือเปล่าก็แสดงว่าครูยอดเนี่ยเป็นคู่
ค่ะ
buddy กับน้องนัทเลยในการแข่งแล้วครูยอดมีเหรียญไหม
ค่ะ มีค่ะ
ครูยอดไม่เห็นเอามาโชว์เลยเอ๊ะครูยอดนี่ซุ่ม
ครูยอดมีเหรียญ
ครูยอดมีเหรียญด้วยก็แสดงว่าได้มาคู่กันในเรือประเภทฮันซ่า
ได้เหรียญ ค่ะฮัน
เรือหันษาหรือเปล่า
ฮันซ่า
ฮันซ่าโอเคแล้วไปโอเค
ฮันซ่า
รู้สึกเป็นยังไงบ้างเราได้รางวัลเหรียญเป็นเหรียญทองแรกเลยไหมในชีวิตโอ
ค่ะใช่แล้วอันนี้เป็นเหรียญทอง
้
เหรียญแรก
อืมอืมอืม
ในชีวิตเลยเพราะว่าเป็นการแข่งขันต่างประเทศครั้งแรก
อืมอืม
แล้วก็เหรียญแรก
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ไม่ได้คิดด้วยว่าตัวเองจะทำได้แล้วก็ได้เหรียญนี้มา
ทะเลที่ฮ่องกงเป็นยังไงบ้างมันแตกต่างจากทะเลภูเก็ตบ้านเราไหมครับ
ถามว่าแตกต่างไหมก็แตกต่างนะคะคลื่นลมเขาจะแรงกว่า
อืม อืมอืมคุณแม่หนิงเนี่ยได้เดินทางไปที่ฮ่องกงด้วยไหมครับ
ไปค่ะ
อ๋อไป เป็นผู้ช่วยด้วยไปเป็นผู้ช่วยนักกีฬาใช่ไหมครับเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามก่อนตอนนี้น้องนัทอายุเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ 26 ปี
26 ปีอาการป่วยหรือว่าความพิการเนี่ยเป็นมาแต่กำเนิด
แต่กำเนิดเลยค่ะ
เรียกว่า
น้องจะเป็นแขนขาอ่อนแรงเพราะว่าคลอดก่อนกำหนดเยอะมากน้องคลอดแค่6
อ่า อืม
เดือนไม่ถึง7 เดือน
ครับ
แล้วน้องมีสมองเพียงครึ่งเดียว
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าความสามารถนี่เกินร้อยนะ ครั้งแรกที่มีคนมาชวนน้องมาเล่นกีฬาเรือใบเนี่ยคุณแม่คิดอยู่นานไหม
ไม่ได้
อ๋อเหรอ
เพราะว่ายังไงก็เล่นไม่ได้แน่นอนเพราะน้องอ่อนมากนั่งยังล้มเลย
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า
นั่งคือแบบนั่งตัวยังล้มเพราะน้องเป็นอ่อน
อ่า
จะนั่งตัวตรงเองไม่ได้
ไหนคุณแม่ลองเล่าหน่อยว่าตั้งแต่วันแรกที่เราตัดสินใจโอเคอนุญาตให้ลูกไปเล่นกีฬาจนมาคว้าเหรียญทองได้เนี่ย มันมีไทม์ไลน์ยังไงบ้าง
รู้สึกภูมิใจ
อ่า
ภูมิใจแล้วก็ต้องขอบคุณคุณคิมและคุณปีเตอร์
อืม
ทีมงานแล้วก็โค้ชที่ว่าช่วย สอนน้องให้เป็นน้องนัทที่แข็งแกร่งวันนี้จากน้องเมื่อก่อนน้องลงเรือนะฮะลงเรือน้องไม่สามารถก้าวลงเรือได้น้องจะคลานลงไปแต่ตอนเนี้ย
อืมอืม อืม
น้อง สามารถก้าวลงเรือได้
อืมอืมอืม
ซึ่งเขาสอนให้น้องแกร่ง
ขั้นตอนแต่ละเดือนแต่ละเดือนที่ผ่านไปเนี่ยไหนคุณแม่ลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องมาซ้อมทุกเสาร์
อ่า
ทุกเสาร์
ครับ
บางครั้งแม่ก็ติดงานบางครั้งก็ไม่ว่างแต่ว่าคุณคิมก็
ครับ
ช่วยเหลือคือรับส่งดูแลน้องให้
ครับ
เลยน้องเลยต้องมาแบบว่า
มาฝึกฝน
ซ้อมทุกเสาร์อะ
อืมอืมอืม
จนเนี่ยปีเตอร์ก็เลยส่ง ไปแข่ง
วันที่เราไปแข่งฮ่องกงแล้วเราคว้าเหรียญทองมาได้คู่กับครูยอดเนี่ยความรู้สึกคุณแม่เป็นไงบ้าง
ดีใจ
อ่าฮะ
คิดว่าลูกทำได้ยังไง
อ่า
จากลูกเราไม่เคยขับแล้วเรือที่ฮันซ่านี่ลงครั้งแรกนะคะ
ครับมา
น้องไม่เคยลงเรือรุ่นเรือ
ปกติซ้อมเรือรุ่นไหน
ปกติซ้อม SV14
SV14 มันก็ไม่เหมือนกับฮันซ่า
ไม่เหมือนค่ะ
แตกต่าง
ปรับตัวอยู่นานไหมยากไหมฮะ
ฮัน ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากแต่เราด้วยความที่เราเป็นนักกีฬาเนี่ยเราทำได้ แล้วก็ทำได้ดีเกินคาดด้วยนะ
หนูก็ไม่ได้คิดคือหนูไม่ได้คิดอะไรมากหนูเล่นโดยที่หนูไม่ได้คิดว่าหนูจะ ต้องการรางวัล
อืม
หนูเล่นเพราะว่าหนูรู้สึกว่า หนูอะทำมันไม่ใช่มันทำเราคือเราต้องทำมันให้ได้
อืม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 แม่สุดยอด รายการต่อไปแข่งรายการแข่งขันต่อไปมีหรือยังรู้หรือยังมี
ยังไม่ทราบเลย
ต้องแล้วแต่ปีเตอร์กับ
อ่
ค่ะ
คุณคิมค่ะ
าอ่าโอเคก็ถือว่า
แล้วแต่ค่ะ
รายการนี้ก็เรียกว่าเรียกความมั่นใจ ให้กับนักกีฬามาได้แล้วไปแข่งต่างประเทศครั้งแรกแล้วก็คว้าเหรียญทองมาเลยเชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยก็เริ่มมีแรงมี feeling มาแล้วมีความมั่นใจแล้วมีกำลังที่จะ มุ่งหน้าต่อไปแล้วเพราะว่า
หนู สำหรับหนูยังไงก็ได้เลยค่ะแล้วแต่
อืม ต้องได้ต้องได้
คุณปีเตอร์เลย
เพราะว่าเหรียญทองเนี่ยมันเหมือนมันเป็นก้าวแรกที่ช่วยเสริมพลังเสริมความมั่นใจให้เราแล้วก็เชื่อว่านี่จะไม่ใช่เหรียญสุดท้ายจะต้องมีเหรียญต่อๆไปมีถ้วยรางวัลต่อๆไปแน่เพราะว่าตอนนี้เราก็รู้สึกว่าค้นพบตัวเองใช่ไหมครับจากคนที่อาจจะไม่เชื่อว่าตัวเองจะเล่นกีฬาได้
ใช่
ใช่
เล่นจนได้เหรียญทองเนี่ย
ใช่
ไม่ธรรมดา
แล้วน้องเป็น heat stroke มาครั้งหนึ่งนอนโรงพยาบาลถึงเดือนกว่า
อืม อืม
พอฟื้นมาแล้วน้อง
จำใครไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้เลยแม่ก็คิดว่าหมดแล้ว
อืม อืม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 
หมดแล้ว แต่แม่ก็ไม่ยอมแพ้นะแม่ก็พยายามฝึกน้องขึ้นมาอีก
อ่า อ่า
จน น้องเล่นได้
อ่าอ่าอ่า
เหมือน แม่ก็บอกว่าน้องเกิดใหม่แล้ว
อืมอืมอืม
เล่นได้
เรียกได้ว่าสุดแกร่งทะเลที่ฮ่องกงหนาวไหมครับ
หนาวค่ะเรา
หนาว
<laughs>
แข่งกันท่ามกลางอากาศหนาวนะคะบางวัน
กี่องศาคุณแม่จะได้จับอุณหภูมิ
ตอนนั้น
22
มันมี22
24
อ๋อแ
24
23
ล้วลมแรงด้วยไหม
23ลมแรง
ลมแรง
โอ้ลมแรงทั้งลมแรงทั้งหนาวนะแสดงว่าเราก็ต้องแบบ ใจสู้จริงนะ อืมอืม
ค่ะ
ความสำเร็จของเราในวันนี้อยากจะขอบคุณใครบ้างครับเดี๋ยวให้ขอบคุณได้เลย
ก็ ต้องขอบคุณนะคะคุณปีเตอร์ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทั้งหลายเลยค่ะ
พี่คิมด้วยค่ะ
แล้วก็พี่คิม
คุณลุงสันติ
แล้วก็ลุงสันติ
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนเลย
ถ้าไม่มี 3คนนี้ก็ไม่มีน้องนัทในวันนี้ค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณส
อ่า
สปอนเซอร์
ปอนเซอร์
ครับผม
ทุกๆคนที่เข้ามาสนับสนุน
อ่า
พวกเราให้ได้ไปแข่งต่างประเทศในครั้งนี้
อืม แต่ชื่อว่ามูลนิธิ ส่งเสริมกีฬาเรือใบคนพิการภูเก็ต
ใช
ค่ะ
นะฮะ
่แล้วค่ะ
ก็ถือว่าเป็น ผู้ใหญ่ใจดีในการที่จะ สานฝันให้กับนักกีฬา
ใช่แล้วค่ะ
สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติด้วยนะครับเพราะว่าไปแข่งในนามคนไทยเนี่ยธงชาติไทยก็ได้ไป show off อยู่ที่ฮ่องกงนะครับ
ใช่ ใช่
คือเรียกได้ว่าตอนนี้ธงชาติไทยของเราไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผืนผ้าแล้วค่ะ
เยี่ยมมากครับ